ที่นี่นอนบ่หลับค่ะทุกคนกินกาแฟคำ <laughs> ซึ่งเป็นมู พูดคุยยืนยันตัวตนแต่ละมือแต่ละวันเนาะค่ะเนาะกะเกรงใจเพื่อนๆอยู่ค่ะแต่ว่ากะต้องทำตามหน้าที่เนาะค่ะเนาะที่ไปจอบอยู่ <laughs> ไม่ว่างใช่ไหม ไม่เป็นไรวันนี้ก็ขึ้นเด้อ เวลาเท่าไหร่เหรออันตัว <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรสุนทรวัฒน์กำลังรับชมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อจะบ่ค่อยได้เบิ่งเวลาเวลาขับไปก็เห็นเด้งขึ้นมาพี่ก็ขับไปเลยพี่ได้บ่ได้เบิ่งเวลาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ เน็ตกับบ่ดีเด้ในการไลฟ์สดก็ต้องมีเพื่อนๆมาพูดคุยก็เป็นปกติเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กันนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวสั่น <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนี่นี่เด้อ เอาเหรอแล้วคือจับถูกเทวะ <laughs> อายุเท่าอยู่สี่สิบสี่แล้วค่ะเด้อสวัสดีจ้าน้องทิพย์พี่หนึ่งทักทายน้องทิพย์ค่ะสี่สิบห้าค่ะโอ้ที่เป็นมีพี่สาวเนาะค่ะเนาะที่เป็นนี่แหละเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่างเนาะค่ะ ขึ้นทุกมือค่ะ แต่พยายามเนาะค่ะเนาะเมื่อวานไม่ได้ขึ้นจ้าแมนไม่เห็นน้องติ๊กเนาะค่ะเนาะจ้าผู้ใดให้ดาวคอยเนาะ หนึ่งดวงนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ไปหาน้องใหม่ไล่ทุ่งมาค่ะ <laughs> มันว่าค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะต่อราคาสัน <laughs> จะได้ลดกันเนาะค่ะเนาะ ลดกันนำเลยค่ะพี่เด้อ <laughs> จ้าพี่หนึ่งรักค่ะน้องทิพย์ตอบกับพี่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ใส่เสื้อสีเดียวกันเลย <laughs> สวัสดีค่ะเมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งค่ะทุกคน ไปหาผู้ใดกับบ่ได้เนาะค่ะเมื่อคืนนี่ปิดโทรศัพท์ ได้ตลอดเวลา <laughs> กระต่ายน่าให้น่ารัก จ้าน้องนีรักจ้าพี่หนึ่งตอบกลับน้องนีนะคะเด้อยี่สิบหกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะบุยบุย ว่าคือเถาค่ะก็สั่น <laughs> ว่าคือเถาค่ะก็สั่นขอบคุณค่ะ มีเวลากับเขามาหากันเนาะค่ะเนาะบ่มีเวลากับเป็นหยังนะคะน้องติ๊กนะ สวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรสุนทรวัฒน์ สวัสดีจ้าพี่ลำพานสวัสดีค่ะน้องทิพย์ ขอบคุณค่ะสำหรับน้องสาวที่ขับมาให้กำลังใจพี่ได้ตลอดเวลา <laughs> กระต่ายน่าให้น่ารัก จ้าน้องนีรักจ้าพี่หนึ่งตอบกลับน้องนีนะคะเด้อ สุดหล่อมาแล้ว สวัสดีค่ะคุณสายทองเยี่ยมมากจะขึ้นนั้นบ่ค่ะคุณวี ค่ะค่ะ ขึ้นแล้วค่ะแล้วเตรียมตัวแล้วค่ะคุณวีเนาะไก่หรือยัง คงจะมีเวลาเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะเนาะ ลดให้นำเนี่ยค่ะอยากได้แค่ เลขสามค่ะ ของคุณวีสวยแล้วค่ะคุณวีสวยแล้วนะที่นี่ อ้าว <laughs> ได้ตลอดเวลา <laughs> กระต่ายน่าให้น่ารัก จ้าน้องนีรักจ้าพี่หนึ่งตอบกลับน้องนี่นะคะเด้อ ลดลดลดได้เป็นบ่ ขอลดลงน้ำเนี่ยค่ะจากสี่จากหา อ่า จันทรา ทุกคนนะคะพอดีทำงานด้วยค่ะค่ะ ทิพย์น้องทิพย์ แม่ตัวปอถามว่าน้องทิพย์เป็นพี่หรือน้อง น้องเหมียวเด้อ ทิพวรรณอายุประมาณ ใส่เสื้อเดียวกัน เลย สวัสดีจ้าเหมียว สวัสดีจ้า วันแม่ไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมเหมียว ปังค่ะจ้าปังปังคือกันเด้อ สะออน ผลดีแมนน้องใหม่เฮ็ดไรสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะเด้อเหี่ยวลำพังคำทามายืนยันตัวตนเป็นค่าการมองเห็นนะคะ อ่าให้ เอ ไอ มองเห็นว่าเหี่ยวลำพังกัน อร่อยมาก ที่นี่ อ้าว <laughs> สำหรับน้องแหม่มนี่ก็บ่บ่เห็นเวลา พี่หนึ่งก็อยากลดด้วยเหมือนกันค่ะลดได้จ้า <laughs> นิดนี่แหละ อ้าว <laughs> กำลังมวนกำลังมวนกำลังลดราคากันอยู่นี่ลดอายุ <laughs> พี่นึงก็อยากเป็นอ่าเด็กกูสาวสับหน่อย <laughs> คนองค์นะคะเนาะร่วมกันเลยแต่เพิ่นบ่ได้ซื้อองค์นะคะเนาะเพิ่นซื้อหยังเนาะสาวเหี่ยวก็ลืม <laughs> ขอโทษนะคะเด้อลืมบ่ได้เจอกันนานเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าคุณแม่ตัวปอน้องทิพวรรณทักทายคุณแม่ตัวปอค่ะ สวัสดีรอบห้องค่ะคุณวิไลพลรักษาทักทายทุกคนกับบ่ค่อยได้เบิ่งเวลาเวลาขับไปก็เห็นเด้งขึ้นมาพี่ก็ขับไปเลยพี่เลยบ่ได้เบิ่งเวลาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ เน็ตกับบ่ดีเด้ ไปตากฝนตากฝนมื้อนั้น ไปตากฝนมื้อนั้น สวัสดีค่ะลำพี่ลำเพยกินน้ำจ้า อืม อ๋อคือบ่คุยกัน อยู่ว่าคอมเมนต์บ่หลาย พิมพ์ค่ะพิมพ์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  ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจจากน้องสาวด้วยค่ะเด้อ ขึ้นเวลานี้ทุกวันไหมคะพี่วีนะคะเนาะ ไปแล้วคอมเมนต์ คอมเมนต์ในอ่านบ่ทันขอโทษนะคะเพื่อนเด้อสวัสดีค่ะน้องติ๊กสวัสดีค่ะน้องแพรน้องติ๊กทักทายน้องแพร นะคะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอสายฝนขึ้นตอนไหน น้องติ๊บ สำหรับคุณสายฝนนี่บ่ค่อยเห็นเนาะค่ะนะบ่ค่อยเห็นขึ้นเลย นานๆพี่ก็เข้าไปพี่ก็บ่ทันแล้วพี่บ่ฮู้จักเวลาแน่นอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้ใดให้ดาวข่อยเนาะ หนึ่งดวงนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ไปหาน้องใหม่ไล่ทุ่งมาค่ะ ส่งกำลังใจคือเก่าค่ะขอบคุณค่ะน้องสาวขอบคุณด้วยค่ะเด้ออยากเป็นเป็นกำลังใจให้น้องสาวเหมือนกันเนาะค่ะน่าจะบ่เห็นขึ้นเนาะค่ะเนาะ เถอะอื้ม <laughs> นั่งฟังอยู่จ้าค่ะพี่หนึ่ง อ่าตามสบายค่ะพี่หนึ่ง <laughs> เออสวัสดีน้องแม่ แม่น้องตัวปอสิจ้า แม่ตัวปอโอ้แม่ตัวปอถึงแล้ว <laughs> ปังค่ะจ้าปังปังคือกันเด้อ สะออน ฝนดีแมนหน่อใหม่เฮ็ดหลายแต่ว่ามื้อวานนี่กินกาแฟ ประมาณ หกโมงแลงค่ะมื้อวานนี่ตื่นขึ้นมากินกาแฟเซยเพราะว่าไอ้ค่ะ <laughs> เอาสั่งได้เนาะค่ะเนาะสั่งได้เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวค่ะสั่งปรับได้ปุ๊บเลยนะคะเด้อ <laughs> แต่ว่าห้ามสั่งไปทางอื่น <laughs> เป็นหมู่ พูดคุยยืนยันตัวตนแต่ละมือแต่ละวันเนาะค่ะเนาะกะเกรงใจเพื่อนๆอยู่ค่ะแต่ว่ากะต้องทำตามหน้าที่เนาะค่ะเนาะค่ะไม่อยากเพิ่ม <laughs> เมียน แต่ละมือเนาะค่ะเนาะแต่ละมือนี่ไปเร็วขนาด รักที่ให้เติมใจเสมอสวัสดีค่ะ ปังนะ เพิ่งเปิดเพจใหม่ เลยเป็นครีเอเตอร์ กันค่ะคุณทิพย์โอ้อาจจะอายุเท่ากันนะคะเนาะ คุณวีขึ้นสิบเอ็ดโมงใช่ไหมใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะ สิบสิบเอ็ดก็สวัสดีค่ะรักที่ให้ โอ้เห็นพ่อใหญ่อุ่งแล้วนี่นี่สวัสดีค่ะคุณออง <laughs> องอ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฟซบุ๊ก สวัสดีค่ะพี่มาร์คเหี่ยวลำพันธ์คำทามายืนยันตัวตนบทค่าการมองเห็นค่ะ ไปหาน้องใหม่ไล่ทุ่งมาค่ะ มาแล้วพี่สาวค่อย เห็นจ้ะโปรไฟล์สวัสดีค่ะพี่หนึ่งวัฒานยังเปิดบ้านแล้วก็ยังทำงานเนาะค่ะเนาะยังมีตัวตนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะผู้ใดว่าง <laughs> สวัสดีค่ะ รักที่ให้เติมใจเสมอทักทายน้องนีเด้อ โอ้ยขอโทษนะเพื่อนๆเด้อ ไหลละ สวัสดีจ้าพี่ลำพานสวัสดีค่ะน้องทิพย์ขอบคุณค่ะสำหรับน้องสาว